ผลไม้มันหวานทุกชนิดผมผมกินหมดกับข้าว สุดยอด ผู้แลตัวนี้ใกล้หมดหน้านะครับ สมัยก่อนผมเอาไปขาย สวัสดีครับผมจ่าบอยเจบีนะครับผมวันนี้อยู่ยังอยู่ที่เชียงรายนะครับพอดีตอนนี้เที่ยงพอดีนะครับเอาควายไปกินน้ำกินท่าเสร็จปุ๊บก็พา เด็กๆมานอนพักผ่อนนะครับเสร็จแล้วก็นี่แหละครับมื้อเที่ยงผมไปเจอชาวบ้านเขาขายอยู่ข้างทางพอดีโอ้โหของโปรดผมเลยครับ สับปะรดภูแล นี่เลยครับลูกโตไซส์ใหญ่นะครับไซส์นี้ถือว่าใหญ่มากนะครับสมัยก่อนทำขายอยู่ และมันเป็นของโปรดผมเลย นะ พามาเลยนะครับเอาเลย จะได้ไปทำรถต่อนะครับโอ้โหวันนี้ทำ ซ่อมรถซ่อมราทั้งวันเลยนี่ครับโอ้โหแกน กรอบนี่ข้าวเหนียวร้อนๆครับ อืม เพิ่งอุ่นมาครับผม เอาเลย อืมอืม กินหอมมากครับพี่น้อง ผมกินประจำนะครับถ้าถึงฤดูกาลของสับปะรด ถ้าไม่มีภูแลก็เป็นสายน้ำผึ้งหรือไม่ก็เป็นทั่วๆไปนะครับ อืม หอมมากครับ อืม อืม กินจริงนะครับพี่น้องไม่ได้กระแดก แตงโมกล้วย มะม่วง ผลไม้มันหวานทุกชนิดผมผมกินหมดกับข้าว สุดยอด ผู้แลตัวนี้ใกล้หมดหน้านะครับ สมัยก่อนผมเอาไปขาย อืม อืมกรอบมาก นี่ครับมื้อเที่ยงผม เพิ่มพลังงานเสร็จแล้วก็ไปซ่อมรถต่อ แกมไว้ก่อน นี่ กรอบกำลังดีครับพี่น้อง ต้องรีบกินครับเดี๋ยวข้าวแห้งก่อน ลมลมแรง อืม อืม ชีวิตบ้านนอก ผมชอบแบบนี้ แต่เดี๋ยวก็คงต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองต่อ มาเตรียมสร้าง อนาคตไว้แล้วนะครับปลูก ผลไม้รากไม้ เอาเครื่องมือเกษตรบางตัวเนี่ยเอาขึ้นไปใช้ที่ ที่กรุงเทพนะครับ อยู่นี่ผมไม่ได้ออกไปไหนเลย ยกเว้นสวนกับป่าช้า ป่าช้าปลอดภัยครับผม อร่อยมาก อืม ลูกนี้บ้างลูกนี้เหลืองนะ หลายคน อิจฉานะครับ ไม่กินสับปะรดภูแลจากสวนเลยนะครับพอดีว่า ชาวบ้านแถวๆนี้เขาไปเอามาจากสวนแล้วก็ ไปขอซื้อเขามา ขอปล้นเขามา แกะเองนะครับสับปะรดผมแกะเป็นนะครับผมเคยแกะขายอยู่ อืม ลูกนี้หวานกว่า ครับ ถ้าแช่เย็นนิดนึงนะครับโอ้โหสุดยอด อืมอืม หมดเนี่ย นะครับอิ่ม สุดไปเยอะมากหิว ใช้พลังงานเยอะครับสตาร์ทเครื่องทั้งวัน โอ้โหกว่าจะติดได้ ก่อนผมจะมาเนี่ยเคย ให้ญาติติดต่อหาช่างมาติดเครื่อง ลูกค้าจะมาดูรถเกี่ยวข้าว ทำยังไงก็ไม่ติด สามเจ้า สายหัวหมดเลยบอกว่าพังแล้วผมมาผมใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ ติด ยกล้อด้วย อืม อืมหอมครับหอมมาก อืม อืมอืม กินง่ายอยู่ง่ายครับผม เอาแกนออกหน่อยดีกว่า จะได้กินแบบกัดทั้งลูกเลย นี่ มีดก็คมคม เสียงฟังเสียงมันเชาะเชาะ นี่ครับเอาแกนออกก่อน นี่ เหมือนกินน้ำในตัว หวานครับหวาน หวานกรอบ สองลูกก็คงจะอิ่มแล้วแหละเพราะมีแต่น้ำครับข้าวเหนียวห่อเบลเลอร์เลยไอ้ ปั้นเบลเลอร์เลยนะ ถ้าตีเป็นเงินขายอ่ะผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบบาท ข้าวเหนียวแพง นี่ข้าวที่นานะครับข้าวที่นา ปลูกเอง กินเอง มันหอมมากครับ มันกรอบหอม ถ้า ใส่น้ำปูน ปูนแดงนะครับปูนแดงล้างปูนแดงมันจะกรอบ อืม ปูนแดงแล้วก็ น้ำเกลือนิดหน่อย แค่น้ำเกลือ ฝนลงเม็ดครับ เอาครับ แดดเปรี้ยงไม่เถอะ อืม โอเคครับคงจากลาพี่น้องแค่นี้ก่อน ฝนมาครับผม นี่เลยเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ได้กิน สับปะรดภูแลของแท้จากเชียงราย แซ่บ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายช่วงบ่ายเอาควายไปเลี้ยงก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ